สวัสดีค่ะ มิ้วกี้-ไปรยานะคะ คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่าค่ะ ถ้าให้ย้อนไปเลยจริงๆนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยก่อนที่มีน้องกาเนสนะคะ มิวกี้มีน้อง มิวกี้ท้องน้องกาเนสเนี่ยน่าจะเดือนพฤษภา แต่ว่าเดือนมีนาเนี่ย มิวกี้เป็นไส้ติ่ง แล้วก็ตอนนั้นนะเข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือด คือจริงๆแล้วผ่าตัดไส้ติ่งเนี่ยผ่าเสร็จปุ๊บออกได้เลย แต่ของมิวกี้เนี่ยตอนนั้นคือติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็เป็นเรียกได้ว่าพีคที่สุด เพราะว่าผ่านช่วงเวลาที่ใช้คำว่าเกือบตายมาแล้ว ตอนที่ติดเชื้อค่ะ ไข้ขึ้นสูงมาก สูงแบบสูงมากๆเลย แล้วคือคุณหมอทั้งโรงพยาบาลก็คือวุ่นวายมากๆ เพราะว่าแบบเหมือนเคสเรามันเหมือนประมาณว่า หนึ่งในหมื่นหรือหนึ่งในแสนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จำได้ว่าประมาณวันที่สามหรือวันที่สี่อะค่ะ มิวกี้เนี่ย เจ็บจนทนไม่ไหวละ เพราะว่าตัวมันร้อนมาก แล้วเราลุกไม่ได้เลย แล้วข้างในมันรู้สึกแบบเหมือนร้อนเป็นไฟอะคิดในหัวตอนนั้นว่าแบบ เอ้ยงานที่เราสิ่งที่เราทำมาทั้งหมด แบบที่เราขยันทำงานเก็บเงินมาอะไรเงี้ย เรา มียาไหมอะเข็มละล้านก็ได้ขอให้หายอะไรเงี้ย แต่อีกใจนึงเราก็คือรู้สึกว่าเราเป็นห่วงแม่เรามากเลยแบบ รู้เลยว่าตอนนั้นอะความตายมันใกล้มากอะค่ะ มันใกล้แค่แบบ มันใกล้มากๆ คือรู้ว่าแบบเจ็บจนไม่ไหวแล้ว คือที่เขาเรียกว่าแบบเจ็บแบบปางตายอะค่ะ มันเจ็บจากข้างในขยับตัวไม่ได้ ตอนนั้นนะเป็นจุดที่คิดได้ว่าถ้าเกิดตอนเนี้ยถ้าเราตายขึ้นมาเราจะทำยังไง หมายถึงว่าแม่เรา ตอนนั้นที่คิดได้ก็คือถ้าเราตายขึ้นมาแม่เราจะอยู่ยังไง แม่เราจะอยู่กับใคร ก็เลยเหมือนตั้งปฏิญาณกับตัวเองว่าถ้าเกิดว่ารอดออกไปได้ จะขอมีลูก เพราะว่าแบบเป็นห่วงคุณแม่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่เอาจริงๆน้องกะเนก็มาแบบอัศจรรย์เหมือนกัน ก็คือจริงๆแล้วอะค่ะเคสของมิวกี้เนี่ยคุณหมอบอกเลยว่าถ้าจะมีลูกได้เนี่ยต้องยากมาก เพราะคุณเพิ่งผ่าตัดไส้ติ่งแล้วมันมันติดเชื้อรุนแรงเลย แต่แปลกมากคือมิวกี้ผ่าเดือนประมาณปลายมีนา แล้วก็ อ่าเมษาเนี่ยไปถ่ายพรีเวดดิ้ง แล้วก็ลองดูแบบแอปพลิเคชันนะคะ แล้วลองปล่อยดูครั้งเดียวก็คือติดเลย น้องก็แข็งแรงมากแบบไม่มีหลุดไม่มีอะไรเลยแบบแข็งแรงสุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่กลัวว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่แล้วใครจะดูแม่อะไรเงี้ย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออถ้าเรามีลูกลูกเราก็จะสามารถแบบดูแลแม่เราได้แทนเราอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนถ้าวันนึงเหมือนวันนี้เหมือนกันถ้าแบบเราเป็นอะไรขึ้นมาเราก็แค่รู้สึกว่าโอ้ไม่เป็นไรนะแม่เราเรามีคนดูแลอะไรเงี้ยไม่คิดจะห่วงคุณแม่มาก เหมือนคิดว่าอยากให้เขาดูแลคุณยายมากกว่าดูแลตัวเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ย อืม ใช่ค่ะ ตอนแรกที่ท้องน้องอะค่ะ มันเหมือนแบบเราต้องเจอเหตุการณ์ใหม่ทุกวันเลยอะ ทุกวันเลยเราไม่รู้เลยว่าเราต้องตื่นมาปั๊มนมทุกสองชั่วโมงเพราะแม่ไม่ได้เล่าแบบนั้น ตอนแม่ท้องแม่อายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามแม่เล่าแค่ว่าแม่หุ่นดีมาก แล้วพอแม่คลอดลูกแล้วอะหน้าท้องแม่แบนราบเลย แต่ของมิวกี้คือน้ำหนักขึ้นมายี่สิบแปดโล แล้วก็ พอ คลอดน้องออกไปแล้วอะท้องก็ยังเหมือนคนท้องห้าเดือนอยู่ แล้วก็แบบ ร่างกายเปลี่ยนท้องแตกลายแบบทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยอะค่ะ คือตอนนั้นแค่เราแค่เราได้ยินจากแม่เราว่า พอคลอดลูกออกไปนะท้องฉันแบนราบฉันกลับมาสวยได้เหมือนเดิมภายในเร็ววัน เราก็ในหัวเราคิดแบบนั้น แล้วแม่ก็ไม่ได้เล่าตอนที่ว่าแม่ต้องมาปั๊มนมทุกสองชั่วโมง แล้วคือแบบเราก็ง่วงนอนแล้วลูกก็ร้องคือทุกอย่างมันมันใหม่ไปหมดเลยอะค่ะ แล้วก็เหมือนเป็นเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดด้วย ก็ มั่วไปหมดทุกอย่างแบบสนุกสนานอลเวงไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ ความท้าทายเกิดขึ้นทุกวัน ตอนลูกกินนม ตอนลูกยังเล็กอยู่ ก็มีนมพอ ก็อุ๊ย happy มีนมพอ แต่พอพอลูกเริ่มกินเยอะขึ้นนมเราเริ่มไม่พอ ก็เริ่มแบบมีความเครียด มีความอะไรต่างๆมากมายอะไรเงี้ย แต่ก็พอมานึกถึงวันเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันสนุกดีนะวันนั้นแบบกว่าแบบกว่าที่มันจะผ่านมาได้อะไรเงี้ยค่ะ มันก็มันก็มีหลายอย่าง ครั้งแรกที่รู้ว่าท้องอะในหัวคือแบบ ไม่ได้เหมือนฉากในหนังนะ ที่แบบว่า My God ฉันท้องแล้ว ตอนนั้นคือจำได้ว่าแบบตื่นขึ้นมาตรวจ ครรภ์เพราะสงสัยมันมีบางอย่างผิดแปลกไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ตรวจปุ๊บ พอมันขึ้นสองขีดปุ๊บก็คือแบบ ตายแล้ว กูจะเป็นแม่คนได้ไหมเนี่ย ฉันจะเป็นแม่คนได้หรอ แล้วยังไงอะแล้วแล้วมันจะต้องยังไงอะแล้วจะดูแลเขายังไง คือไม่ได้หมายความว่าไม่พร้อมเรื่องเงินนะคะ แต่แบบจะดูแลได้หรอ แบบเรายังแบบบางครั้งแม่เรายังต้องดูแลเราเลย โอเคเราออกไปหาเงินนอกบ้าน แต่แบบการดูแลในเรื่องอื่นๆแบบ จะทำยังไงอะในในชีวิตคือแบบการล้างก้นให้เด็กคนนึงมันน่าขยะแขยงมากเลยนะ มันอืยมันทำไม่ได้อะฉี่เฉอแบบ มันไม่ได้อะมันไม่ได้ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย คิดว่ายังไงก็ทำไม่ได้ ในหัวตอนนั้นคือเครียดมากแบบไมเกรนขึ้นแบบโอ้ตายละท้องทำไงดี ชีวิตเปลี่ยนแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมีมันก็ มันก็ ทุกอย่างมันทำได้โดยที่ เราไม่เคยคิดมาก่อน อย่างเช่นตอนแรกคือตั้งแต่ท้องจนคลอดนะคะ ก็ยังคิดว่า ฉันไม่มีวันล้างก้นลูกแน่ๆ เพราะว่าแบบ มันหยิ่ยอะแต่ไม่เลยพอวันที่เขาออกมาแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราไม่ได้รู้สึกรังเกียจอะไรเลย มันแบบ เราอยากทำให้เขาอยากอาบน้ำให้เขาอยากแบบจับหัวเขากระดอกกระแดกอยากป้อนนมแล้วคือลูกอ่ะไม่กินนมแม่เพราะว่าแบบเหมือนน้องกันเนี่ยยังดูดไม่เป็นอะไรเงี้ยค่ะอูก็จับปลุกปั้นกับยานาชาแบบจับกันปลุกปั้นแบบเอาหัวลูกตั้งกดเอานมครอบปากลูกก็ยังแบบ ยังไม่ดูดอ่ะแล้วก็แบบผู้จะทำไงดีแบบเครียดไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะทุกอย่างมันแบบผ่านมาแบบพอนึกถึงวันนี้แล้วมันก็ตลกดีอะไรเงี้ยใช่ค่ะ เด็กหญิงมิวกี้เป็นเด็กเรียบร้อย มากๆ แล้วก็ร้องไห้ง่าย เป็นคนอ่อนไหว จำได้เลยก็คือช่วยคุณแม่ตลอด มีความเป็นพี่ตั้งแต่เด็ก เพราะว่าคุณพ่อจะไม่ค่อยอยู่ด้วยกันนะคะ คุณพ่อจะอยู่ต่างจังหวัด มิวกี้ก็จะอยู่กับคุณแม่แล้วก็น้องสาว ซึ่งน้องสาวกับมิวกี้ห่างกันแค่ปีเดียว แม่จะไม่ได้สอนว่าต้องให้น้องนะเราเป็นพี่ แม่จะแค่ แม่จะเหมือนมีจิตวิทยาอย่างหนึ่งบอกเราว่าแบบปล่อยปล่อยมันไป อยากให้ได้มันอยากเอาอะไรก็ให้ให้มันไปในความรู้สึกของเราตอนนั้นเราก็เลยคิดว่าเออก็ให้น้องไปจนถึงทุกวันนี้เราก็ติดนิสัยนั้นว่าแบบพอเรามีเราก็เราก็อยากแบ่งให้น้องแล้วคุณแม่เนี่ยจะดุมากเราต้องทำทุกอย่างให้เป็นคุณแม่สอนทำกับข้าวสอนทำงานบ้านและที่สำคัญก็คือสอนเรื่องมารยาทแบบบิวกี้จะ มีหลาย character มากถ้าเวลาอยู่กับเพื่อนจะเป็นแบบหนึ่งอยู่กับผู้ใหญ่จะเป็นแบบหนึ่งอยู่กับลูกน้องจะเป็นแบบหนึ่งอยู่กับการทำงานก็จะเป็นแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราคิดว่าเราเป็นแม่เท่ๆ เราไม่แบบเราไม่โอ๋ลูกมากจนเกินไป สมมติว่าถ้าลูกเราล้มเราก็จะเป็น feel แบบ ลุก ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วไปต่อไปต่ออะไรเงี้ยค่ะแบบเหมือนเลี้ยงเขาให้เขาคุณแม่อาจจะเป็นที่คุณแม่มิวกี้ด้วยก็จะสอนว่าแบบเออเลี้ยงลูกก็ต้องเลี้ยงธรรมชาติ ถ้าเธอเลี้ยงเขายากเขาก็จะยาก ถ้าเธอเลี้ยงเขาง่ายเขาก็จะง่ายแค่นี้ก็จะอย่างเงี้ยค่ะง่ายๆ ใช่ ปล่อยให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติที่อยากเป็น เราคิดว่าเราเป็นแม่แบบไม่เหมือนใคร ค่ะแบบ
เหมือนเป็นเพื่อนกันงี้ไหม
feel feel เหมือนมัน feel feel แบบกันนี้มีอะไรเล่าให้หม่ามีฟังบ้างสิแบบเวลาเขากลับมาจากโรงเรียนเราก็จะถามว่าแบบวันนี้มีอะไรเล่าให้ฟังบ้างสิจะไม่ได้ถามว่ามีการบ้านอะไรไหมลูกแบบต้องทำอะไรไหมก็จะเป็น feel แบบวันนี้เป็นไงบ้างกับเพื่อนอะโอเคป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ เจ๋งๆลุยๆกัน จนถึงตอนนี้คุณแม่ก็ยังช่วยดูแลกาเนตแบบตั้งแต่วันที่กาเนตเกิดคือเราเป็นแม่เรายังมี feel แบบว่า ออกไปต่างประเทศไปทำงาน กลับไปทำออกงานเช้าเอ่อออกไปทำงานเช้ากลับบ้านมาดึกบางทีลูกหลับแล้วแต่คุณยายตั้งแต่กาเนตเกิดจนถึงทุกวันนี้ค่ะห้าห้าปีกว่าๆแล้ว ไม่มีวันไหนเลยที่คุณยาย ห่างจากหลาน คุณยายนี่อุทิศตนให้หลานสุดๆบางทีแบบเราก็เราก็นอยเนอะเราก็บอกแม่เราว่าแบบแม่เขากันเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าที่กี้ออกไปคือแบบไปทำงานนะหรือแบบ ออกไปทำนั่นทำนี่นะอะไรเงี้ยคุณแม่เขาจะบอกว่าเขาก็จะคอยให้กำลังใจว่าเขารู้แม่คอยบอกเขาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องแบบขอบคุณคุณแม่มากเพราะว่าถ้าไม่มีคุณแม่ก็ เราก็ไม่เราก็อาจจะไม่ได้ทำงานเต็มที่ขนาดนี้เพราะว่าเราก็ต้องห่วงลูกถ้าลูกเราอยู่กับแม่บ้านหรือว่าแบบพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ มันก็เลยทำให้มิวกี้แบบออกไปทำงานข้างนอกได้อย่างเต็มที่ ได้โฟกัสงานของตัวเองได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าเหมือนเราไม่ต้องห่วงลูกมาก เพราะว่าคุณแม่คอยดูแลให้ หลายๆบ้านที่เจอก็คือ ลูกจะรัก เอาแบบเรื่องความรักก่อน ลูกจะรักพี่เลี้ยงมากกว่ารักแม่สมมติว่าถ้าเขาล้มเขาจะวิ่งไปหาพี่เลี้ยงมากกว่า วิ่งไปหาพี่เลี้ยงก่อนวิ่งไปหาแม่ คนเป็นแม่จะเข้าใจ feel นี้ว่าแบบ ฮะนึกออกใช่ไหมคะแต่ว่า ก็โทษเด็กเขาไม่ได้เพราะว่าเขาใช้เวลาอยู่กับพี่เลี้ยงมากกว่าเหมือนกันกาเนตให้ยืนเรียงว่าเลือกใครเขาก็เลือกคุณยายเพราะว่าเขาคุณยายเขาจะเข้าใจ เขาเหมือนเขาอยู่ด้วยกันมากเหมือนเราอยู่กับใครมากๆเราจะรู้ว่าอ๋อ character เขาเป็นอย่างนี้นะคุณยายเขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อถ้าเวลากาเนตเกิดอาการแบบนี้เขาก็จะ ใส่เข้าไปแบบนี้เกิดอาการแบบนี้ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลย สนิทกับคุณยายมากๆแล้วก็ส่วนใหญ่ปัญหาที่อ่าหลายๆคนเจอ กับการให้พี่เลี้ยงเลี้ยงก็อาจจะเป็นลูกไม่ค่อยเชื่อเราเท่าไหร่จะเป็น feel เชื่อพี่เลี้ยงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบอาจจะติดนิสัยบางอย่างจากพี่เลี้ยงมาประมาณเนี้ยที่ที่จะเจอกันบ่อยนะคะแต่ว่าของมิวกี้คือสบายใจได้เพราะว่าคุณยายก็คือสอนกาเนสเหมือนที่สอนเราเราก็เลยแบบมีความสบายใจอย่างหนึ่งว่าอ๋อโอเค ลูกเราก็น่าจะเติบโตมาเป็น เด็กที่น่ารักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจหลายๆคนเลยที่แบบเป็นเป็นคุณแม่ที่ต้องทำงานด้วยแล้วแบบไม่มีเวลาดูลูกอ่ะมันจะมีความกังวลหลายอย่างมากและที่โดยหลักสำคัญเลยอ่ะก็คือกลัวลูกไม่รัก กลัวลูกไม่รักเราเพราะว่าเขาเขาไม่ค่อยได้อยู่กับเราอะไรเงี้ยค่ะความอันนี้คือแบบ จากใจแล้วก็แบบ จากความรู้สึกจากข้างในเลยก็คือกลัวกลัวลูกไม่รักแบบเขาจะเข้าใจเราไหมว่าแบบเราไปทำงานนะเราไม่ได้เราที่เราไม่ได้เลี้ยงเขาเพราะเราไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นอารมณ์นี้มากที่สุด ฉันจะไม่ยอมให้ใครเลี้ยงฉัน